New Bike Day เรื่องดีๆจากโลกจักรยาน โดยเอี่ยวศิวภาคเจียนวนาลี
ขอต้อนรับเข้าสู่ New Bike Day ครับ ผมเอียสุขภาคนะครับ อย่างที่ทราบกันดีว่าโควิดก็ส่งผลกระทบหลายเรื่องกับ หลายๆอุตสาหกรรมนะครับ แน่นอนว่าจักรยานก็ด้วยนะฮะ สิ่งที่โดนแน่ๆก็คือพวกอีเวนต์นะฮะต่างๆ โดยเฉพาะพวกงานจักรยานเทศกาลจักรยานต่างๆนะครับ ก็ โดนผลกระทบเลื่อนกันไปนะครับ เพิ่งมีงานใหญ่งานหนึ่งก็คืองานยูโรไบที่เพิ่งกลับมาจัดเมื่อไม่นานมานี้นะครับ แต่ว่างานอื่นๆเนี่ยก็เหมือนยังต้องต้องเลื่อนไปอีกหน่อยนะครับ ตามสถานการณ์นะครับ ก็ต้องดูกันไปก่อน มีงานหนึ่งซึ่งผมรู้สึกว่า เอ่อเป็นหนึ่งในงานที่ที่เลื่อนนะครับ แต่ก็เสียดายฮะ แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นหนึ่งในงานที่สำคัญสำหรับวงการจักรยานวันนี้เลยเลยอยากจะมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังนั่นก็คืองานที่ชื่อว่า North America Handmade Bicycle Show นะครับ หรือว่าถ้าเรียกกันสั้นๆคือ เอ็น เอ เอช บี เอส นะครับ เอ็น เอ บี เอส หรือว่า แล้วแต่คนเรียกนะครับว่าว่าว่าจะเรียกยังไงฮะ งานนี้ตามชื่อเลยครับ คือมันเป็นเทศกาลจักรยานที่เน้นโชว์จักรยานแบบแฮนด์เมดนะครับ ซึ่งก็เป็น หนึ่งในประเภทการสร้างจักรยานที่ น่าสนใจนะครับ แล้วก็มีเสน่ห์นะครับ ถึงขั้นว่ามีมีโชว์ของตัวเองได้ ซึ่งก็จัดมาประมาณ สิบห้า ครั้งแล้วมั้งฮะ ถ้าผมจำไม่ผิด ตั้งแต่ปี สองพันห้า นะครับ ก็ยาวนานมากนะครับ งานนี้จริงๆแล้วถ้าเกิดย้อนเท้าความกลับไปเนี่ย มันต้องย้อนกลับไปในช่วงปี สองพันสาม ถึง สองพันสี่ นะครับ อธิบายก่อนว่าจริงๆแล้วในในประเทศอเมริกาเนี่ย มันก็มีเหตุการณ์ที่เป็น bicycle boom หรือเหตุการณ์ที่ จักรยานเป็นกระแสนะครับ พูดง่ายๆ ซึ่ง อย่างที่เราเคยเล่าในตอนของริชชี่นะครับ ก็คือในช่วงประมาณ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ถึง แปดสิบ รอยต่อช่วงนี้ ก็จะเป็นช่วงที่ เกิดการบูมจักรยานครั้งใหญ่ในอเมริกานะครับ มี นักปั่นอเมริกาที่ชื่อว่าเกรกเลอมองนะครับ ก็เป็นหนึ่งในคนที่ปลุกกระแสนี้ขึ้นมานะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งใน ย่านแคลิฟอร์เนียนะครับ ก็มีการรวมตัวของ นัก ปั่นจักรยานรูปแบบใหม่นะครับ ก็ทำให้เกิด จักรยานประเภทใหม่ที่เรียกว่าเสือภูเขานะครับ แต่ว่าในช่วงปี สองพันสามถึงสองพันสี่ เนี่ย คือจริงๆแล้วก็ต้องบอกว่า ในช่วงปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ถึงแปดสิบ เนี่ย ไอไอเหตุการณ์ที่เกิดเสือภูเขาขึ้นมาเนี่ย มันทำให้ ชุมชนนักต่อเฟรมในอเมริกาเนี่ยเริ่มเข้มแข็งขึ้นนะครับ แล้วก็เริ่มเริ่มมีการที่จะ เหมือนเราเหมือนกระจายความรู้ครับว่าไอ้การต่อลักษณะแบบนี้มันต้องทำยังไงอะไรยังไงฮะ ก็มีการรวมตัวการเป็น community เล็กๆนะครับ แล้วสิ่งนี้ก็ยังมีเรื่อยมานะครับ ที่มันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นในช่วง ปีต้นปีสองยุค สองพัน เนี่ยก็คือว่า ผมว่ามันเป็นมันเป็นยุคที่อินเทอร์เน็ตเริ่มมีบทบาทสำคัญในชีวิตมนุษย์มากขึ้นโดยเฉพาะในแง่ของการรวมตัวกันนะครับถ้าเป็นสมัยก่อนก็น่าจะเป็นเว็บบอร์ดเนาะก็สมัยนั้นยังไม่มีโซเชียลมีเดียหรือว่า Facebook Twitter Instagram ยังไม่ได้บูมขนาดนี้นะครับ ไอพื้นที่ชุมชนเล็กๆทางออนไลน์เนี่ยหรือว่าทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันทำให้เกิดการรวมตัวกันอย่างหลวมๆนะครับ ช่วงนั้นก็จะมีนักต่อเฟรมรุ่นใหม่ๆในอเมริกาเนี่ยมามา พูดคุยกันในในหน้าฟอรัมต่างๆนะครับ แล้วก็ ไอการหัวข้อที่พูดคุยกันเนี่ยมันก็จะเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้กันเช่นต่อเฟรมอย่างนี้ทำยังไงจะต้องหาซื้ออะไรแบบนี้จากที่ไหนนะครับ ไปไปมาๆเนี่ยคุยกันไปเยอะกันไปเยอะกันมาเขาก็รู้สึกว่า ถ้าเกิดว่าจักรยานเหล่านี้ที่ไม่มี คนที่เป็นนักต่อเฟรมหรือว่า frame builder เนี่ยสร้างขึ้นมาเนี่ยถ้ามันไม่ได้ถูก โชว์หรือว่าถูกแชร์หรือว่า ไม่ได้มาเจอกันเลยเนี่ยมันก็คงจะน่าเสียดายนะครับแล้วก็ มันก็เลยมีไอเดียกันว่าเออเราน่าจะมาจัดงานอะไรสักอย่างหนึ่งที่มารวมตัวกันนะครับซึ่งไอ ไอเดียประมาณนี้มันมันเกิดขึ้นในหลายๆอุตสาหกรรมในหลายๆวงการอยู่แล้วนะครับแล้วก็ จุดเปลี่ยนก็คือว่าใครจะเป็นคนแรกที่ที่ที่เป็นคนลงมือทำก่อนนะครับถ้าพูดอย่างเดียวเนี่ยมันก็คงไม่เกิดอะไรนะครับปี สองพันห้า ครับมีคนแรกที่ลุกขึ้นมาทำอย่างจริงจังก็คือนักต่อเฟรมที่ชื่อว่าดอนวอลเกอร์นะครับดอนวอลเกอร์เนี่ยจริงๆแล้วเขาทำ อาชีพก่อนอันนี้เขาจะเกี่ยวข้องกับเรื่องการบินนะครับเป็นเป็นเหมือน ทำเรื่องการซื้อขายการบินต่างอุปกรณ์การบินนะฮะ ไอเรื่องศาสตร์การเป็นนักต่อเฟรมจักรยานเนี่ยเขาก็ยึดมันเป็นเป็นงานอดิเรกนะครับก็ทำไปทำมาเขาก็เริ่มเริ่มมีแบรนด์ของตัวเองแล้วก็ ดอนวอลเกอร์ก็รู้สึกว่าเฮ้ยอย่ามัวแต่พูดกันเลยเราลองมาลงมือทำกันดีกว่านะครับ งาน NAHBS ครั้งแรกเนี่ยจัดปี สองพันห้า ครับที่เมืองฮูสตันนะฮะตอนนั้นก็ ดอนวอลเกอร์ก็เป็นเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการจัดนะครับมีคนมาร่วมเทศกาลครั้งแรกเนี่ยเจ็ดร้อยคนนะครับแล้วก็มี Exhibitor เนี่ยประมาณยี่สิบสามเจ้านะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ไม่เลวนะครับในในในยุคนั้นนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็จัด ยาวนานเรื่อยมานะครับงานก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับในช่วงปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยที่มีการเก็บข้อมูลไว้ก็คือว่ามี เป็นนักต่อเฟรมนะครับ frame builder เนี่ยมามาเหมือนออกบูธเนี่ยประมาณเก้าสิบคนนะครับซึ่งอันนี้อาจจะไม่ใช่คือคือต้องแยกว่าคำว่า exhibitor จริงๆแล้วมันมันมีทั้งคนที่เป็น เป็นแบรนด์ใหญ่เนาะที่อยากมาออกบูธหรือว่ามีทั้งบริษัทอะไรต่างๆแต่ว่าคนที่เป็น frame builder เนี่ยเขาก็จะมามาออกบูธเช่นเดียวกันหรือว่าอาจจะรวมตัวกันมาออกก็ได้นะครับมีมีหลายๆเจ้า ก็จะประมาณเก้าสิบเจ้านะครับในปีสองพันสิบเจ็ด คนร่วมงานจากเดิมเจ็ดร้อยคนเนี่ยก็มา stable หรือเสถียรในช่วงประมาณ ปี สองพันสิบเจ็ดเนี่ยจะประมาณ สี่พันห้าร้อย ถึง ห้าพัน คนนะอันนี้ก็คือโดยเฉลี่ยของของแต่ละปีด้วยนะครับ เอกลักษณ์อย่างหนึ่งของ NAHBS เนี่ยที่ที่ไม่ค่อยเหมือน การจัดเทศกาลจักรยานสักเท่าอื่นๆสักเท่าไหร่ก็คือการที่แต่ละปีเนี่ยเขาจะเปลี่ยน เมืองจัดไปเรื่อยๆฮะที่ว่ามันไม่เหมือนก็เพราะว่า <laughs> มันวางแผนยากครับคือถ้าเกิดว่าคุณจัดเทศกาลจักรยานสักครั้งหนึ่งแล้วเกิดติดขึ้นมาเนี่ยเกิดมีคน ชอบมันขึ้นมาหรือว่ามีแบรนด์สนใจเนี่ยคือถ้าเกิดว่าเราจัดงานใหญ่สักงานหนึ่งแล้วแล้ว จัดครั้งแรกมันก็คงมีปัญหานู่นนี่นั่นเนาะจัดถ้าจะได้จัดที่เดิมครั้งที่สองเราก็จะเอาปัญหานั้นมาแก้ไขงานมันก็จะราบรื่นขึ้นนะครับซึ่งจริงๆแล้วมันก็ดีต่อตัว ผู้ร่วมผู้ที่ร่วมมางานด้วยเพราะว่ามันก็เริ่ม เออคนจำง่ายละมาง่ายติดปากรู้แล้วว่าเมืองไหนเมืองไหนอะไรก็ว่าไปนะฮะแต่ว่าของ NAHBS เนี่ยที่มันต้องย้ายเมืองอะครับคือดอนวอลเกอร์เขาก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วคนที่เป็นนักต่อเฟรมเนี่ยมันมีอยู่หลายเมืองทั่วอเมริกาเลยครับ เขาเองก็ไม่อยากที่จะ จำกัดอยู่ที่เมืองใดเมืองหนึ่งพูดง่ายๆคือเหมือนอยากไปเยี่ยมอะฮะเหมือนอยากอยากเปลี่ยนเจ้าบ้านไปเรื่อยๆนะครับซึ่ง ไอการทำอย่างเงี้ยมันเหนื่อยแหละ <laughs> มันเหนื่อยกว่าเทศกาลจักรยานปกติแต่ข้อดีก็คือว่ามันทำให้คนที่มาออกบูธหรือว่าคนที่เป็น frame builder ที่ที่มาโชว์ตัวที่งานเนี่ยมันหมุนเวียนเปลี่ยนกันไปนะครับซึ่งก็ ก็ต้องยอมรับว่ามันมีทั้งปีที่ แบรนด์คนที่เป็นนัก frame builder ดังๆเนี่ยออกมาออกได้เพราะว่าอยู่ใกล้ๆแต่บางปีก็ไม่มีนะครับแต่มันก็แลกกันก็คือมันก็ทำให้เราได้เจอกับเจ้าใหม่ๆนะครับตามเมืองที่เปลี่ยนไปนะฮะ เป็นสิ่งที่งาน NAHBS เนี่ยแตกต่าง เป้าหมายของงานนี้จริงๆแล้วดอน เคยให้สัมภาษณ์ไว้หลายที่นะเขาก็บอกว่า มันคือการที่เขาต้องการจะสร้าง relationship ระหว่าง frame builder กับคนที่เป็นลูกค้าหรือคนที่เป็นนักปั่นนะครับ คือต้องบอกว่า ไม่ว่าโซเชียลมีเดียมันจะดีงามสักแค่ไหนก็ตามนะครับไม่ว่าเราจะสื่อสารทางออนไลน์ได้แค่ไหนก็ตามเนี่ยการเจอตัวกันยังเป็นเรื่องสำคัญอยู่นะครับโดยเฉพาะกับวงการจักรยาน handmade นะฮะถ้า ระบุให้เจาะจงไปเพราะว่า จักรยานที่เป็นจักรยานแบบทำมือเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นจักรยานที่ เราสามารถออกแบบให้มัน เหมาะกับตัวคุณหรือสร้างมาเพื่อ คนคนเดียวเท่านั้นบนโลกใบนี้นะครับมันอาจจะไม่ใช่เรื่อง fitting มันอาจจะไม่ใช่เรื่องขนาดหรือไม่ใช่เรื่องสีหรืออะไรขนาดนั้นแต่ว่ามันคือทุกๆอย่างที่อยู่บนจักรยานนะครับถ้าเกิดว่าลอง search คำว่า handmade bicycle เนี่ยแล้วลองไล่ๆดูจะพบว่า มันมีความแตกต่างกันมากมันมันแตกต่างกันมากนะครับมันจะไม่เหมือนเวลาที่เราดูแบรนด์จักรยานใหญ่ๆที่เราพบเห็นอยู่ทั่วไปนะครับมันก็จะมีจุดแตกต่างบ้างในแง่ของเทคโนโลยีแต่ในแง่ของ details เนี่ย จักรยาน handmade เหนือกว่าเพราะว่ามันสามารถประกอบสร้างขึ้นมาทีละคันได้นะครับซึ่งก็แลกกันก็คือมันก็หาซื้อยากกว่าหรือว่าอาจจะมีราคาสูงกว่าแต่ว่าใน ระดับของคนที่ต้องการ จักรยานแบบนี้เขายินดีจ่ายครับเขารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เขาต้องการนะฮะ เอ่ออย่างที่บอกไปว่าเป้าหมายของของงานเนี่ยมันคือการที่นำนักต่อเฟรมรุ่นใหม่เนี่ยมาออกมาอยู่ด้านหน้ามากขึ้นเจอแสงไฟมากขึ้นทำให้คนยังไม่ไม่รู้จักเนี่ยได้รู้จักมากขึ้นนะครับ และเช่นเดียวกันนะฮะกับกับผมว่าก็คงเป็นเทศกาลจักรยานทุกทุกที่ก็คงเหมือนกันแล้วก็คือว่าพองานมันเริ่มดังก็จะมีแบรนด์ที่อยากจะมาสปอนเซอร์นะครับสปอนเซอร์เนี่ยก็มีทั้งการมาออกบูธหรือจะมีกิจกรรมต่างๆนะครับซึ่งที่ NAHBS เนี่ย มันมีวิธีการหนึ่งที่ผมว่าเออก็เจ๋งดีนะก็คือว่าไอ้พวกบริษัทแบรนด์ อะไหล่จักรยานหรืออุปกรณ์จักรยานเนี่ยเวลาที่เขามาสนับสนุนเนี่ยเขาจะมี การให้กิจกรรมให้ร่วมกับ คนที่เป็น frame builder คือให้สร้างบิวที่เหมาะกับ อุปกรณ์นั้นนะครับ ยกตัวอย่างเป็นชุดเกียร์แล้วกันครับจะเข้าใจง่ายสมมุติว่ามีบริษัท Shimano แล้วกันฮะ Shimano อยากจะมาเปิดตัว ชุดเกียร์ สิบสอง speed สมมุตินะครับที่งาน NAHBS อยากจะมาโปรโมทเรื่องนี้ วิธีการที่ NAHBS จะทำเนี่ยนอกจากนอกเหนือวิธีการปกติเนี่ยเขาก็จะเชิญชวนให้ frame builder เนี่ยมาสร้าง จักรยานสำหรับ ชุดเกียร์รุ่นใหม่ของ Shimano โดยเฉพาะนะครับก็ไอ้คำว่า build เนี่ย บี ยู ไอ แอล ดี เนี่ยมันเป็นเหมือนมันเป็นเหมือนการบอกว่า เนี่ยมันคือมันคือการสร้างหรือมันเป็นมันเป็นเหมือนต่อท้ายชื่อรุ่นนิดนึงนะฮะมันจะเป็นคำที่ที่พบเห็นในทั่วไปในใน แวดวงจักรยาน handmade นะครับเช่นสมมติว่า Shimano มา ลงที่แบรนด์แล้วก็มี บริษัทจักรยานเจ้าหนึ่งผม ยกตัวอย่างเช่นอ่ะสมมติว่า Vanilla Cycle Vanilla Cycle อยากจะสร้าง เป็น Shimano สิบสอง Speed Build แล้วเขาก็สร้างสิ่งนี้ขึ้นมาอันนี้ก็เป็นเป็นเป็นชื่อเรียก build ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไอ้รูปแบบนี้มันเหมาะกับ NAHBS และน่าจะทำได้ที่นี่เท่านั้นนะเพราะว่างานเนี้ยโฟกัสจริงๆของเขาว่ามันคือคุยกับคนที่เป็นนักต่อเฟรมท้องถิ่นตามเมืองต่างๆในทั่วอเมริกานะครับ ปัญหาของงานจักรยานในช่วงหลังๆมาเนี่ย มันมีเรื่องหนึ่งก็คือว่า พอจัดจัดไปแล้วอะจากเดิมที่จะมีสปอนเซอร์ที่เป็นบริษัท อุปกรณ์จักรยานมามา เป็นสปอนเซอร์หรือว่ามาออกบูธเนี่ยภาคหลังบริษัทเหล่านี้ก็เริ่มถอนตัวไปครับเพราะเขารู้สึกว่ามันไม่มันมันไม่ได้ให้อะไรกับเขาเท่าไหร่หรือว่าบางทีก็ให้แต่อาจจะไม่คุ้มกับ budget นะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย เอ่อเหตุการณ์นี้ก็เกิดกับ NAHBS เหมือนกันนะครับก็ มีบางปีที่บริษัทจักรยานที่เคยมาออกดังๆก็ไม่มาออกก็มีนะครับซึ่ง ผมคิดว่า แต่ว่าจริงๆแล้วตัวคือคือเหตุผลเนี้ยปัจจัยเนี้ยมันก็เป็นปัญหาหนึ่งของ NAHBS เหมือนกันแต่ว่าพอเขาตั้งใจที่จะให้ NAHBS เนี่ยมันเป็นงานที่พูดกับนักต่อเฟรมโดยเฉพาะ เป้าหมายของเขาเนี่ยมันต้องการสร้างคนใหม่ๆอยากจะมีนักต่อเฟรมรุ่นใหม่ๆเนี่ยชวนให้เขามาออกบูธที่ที่งานมากขึ้นเพราะฉะนั้นโฟกัสแบบเนี้ยมันเลยทำให้งานเนี่ยมันยังมีเสน่ห์และมีเอกลักษณ์อยู่นะครับ แม้ว่าบริษัทจักรยานใหญ่ๆจะไม่ได้สปอนเซอร์แต่อย่างน้อยเนี่ยมันก็ยังมีมี เหตุผลบางอย่างในการไปร่วมนะครับผมยกตัวอย่างง่ายๆคือว่าถ้าสมมติว่าเราไปยูโรไบค์สัก ปีแรกๆครั้งแรกก็คงตื่นน่าตื่นเต้น ปีที่สองก็โอเคก็น่าสนุกแต่ถ้าเกิดไปปีที่ห้าปีที่หกมันก็อาจจะไม่ได้รู้สึกอะไรมากนะครับแต่กับ NAHBS เนี่ย มันพิเศษกว่าเพราะว่า อย่างที่บอกไปว่ามันเป็นจักรยานแบบ handmade นะครับจักรยาน handmade เนี่ยมันจะมี detail ที่แตกต่างกันไปทุกปีอยู่แล้วนะครับ แม้ว่ามันจะมี แม้ว่าจะเป็นบริษัทเดียวกันที่มาออกบูธก็ตามเนี่ยแต่ว่าเขาก็สามารถสร้างจักรยานที่มี detail ที่มันต่างกันได้และยิ่งยิ่งไปกว่านั้นถ้าเกิดว่า NAHBS เนี่ยมันยิ่งดังแล้วก็ยิ่งดึงดูดนักต่อเฟรมรุ่นใหม่ๆเข้ามาเนี่ยมันก็ทำให้ตัวงานมันมี อะไรน่าสนใจมากขึ้นทำให้ยังมีคนที่มาร่วมงานเนี่ยอยู่ทุกปีนะครับ ก็ มีจำนวนคนที่มาร่วมเนี่ยค่อนข้างเสถียรมากนะครับอยู่ๆประมาณเนี้ยตลอดเวลานะครับ แบรนด์ที่เคยมาร่วมเนี่ยจริงๆแล้วเอ่ยชื่อไปเนี่ยถ้าเกิด ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่รู้จักจักรยานลึกๆเนี่ยก็คงพอจะรู้บ้างเช่น Independent Fabrication นะฮะ Moose ซึ่งก็ดังเรื่องจักรยานไทเทเนียม English Cycle นี่ผมก็ชอบนะฮะก็ สวยงามมีแบรนด์ Vanilla Pali Seven นะฮะ มีอีกหลายเลยครับจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าคุณลอง search ชื่อ North America Handmade Bicycle เนี่ยก็จะเจอกับ ภาพและแบรนด์จักรยานและนักต่อเฟรมเล็กๆนะฮะที่มาออกบูธเนี่ยเยอะมากๆนะครับอันนี้ผมเล่าด้วยเสียงอาจจะไม่เห็นภาพแนะนำว่าให้ดูให้ให้ดูเป็น search เป็นภาพดูนะฮะก็ สวยมากครับมีและที่สำคัญคือผมว่าแต่ละ คันก็มี concept ในการแต่งที่น่าสนใจนะครับแล้วก็ มันสะท้อนสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของของ วงการนี้นะครับของวงการจักรยาน handmade เช่นเดียวกันนะครับ อย่างที่ผมบอกไปว่าตัว เสน่ห์ของจักรยาน ทำมือเนี่ยมันคือ การทำให้คนขี่แค่คนเดียวนะครับดินมี detail บางอย่างที่ ไม่เหมือนคนอื่นเขานะครับซึ่ง ไอการที่ ไองานลักษณะแบบนี้มันก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่ทำให้มีนักต่อเฟรมรุ่นใหม่ๆเนี่ยเกิดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ในยุคหลังๆเนี่ยมันก็เริ่มมีเทรนด์หนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่าเราเริ่มเห็นนักต่อเฟรมที่เป็นผู้หญิงมากขึ้นนะครับคือไม่ใช่แค่เป็น นักปั่นผู้ชายคือส่วนมากครับพอเรา search คำว่า frame builder หรือว่าเราดูสัมภาษณ์คนที่เป็นนักต่อเฟรมเนี่ย ผมว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะจะเป็นผู้ชายซะส่วนมากแต่ปีหลังๆเนี่ยเราเริ่มเห็นเทรนด์ว่า มี frame builder ที่เป็นผู้หญิงมากขึ้นซึ่งก็ดีกับวงการมากๆนะสร้างความหลากหลาย แล้วก็ที่สำคัญคือเริ่มมีประเทศที่เราไม่คิดว่าจะมี frame builder เนี่ยอยู่ในประเทศนั้นนะครับอย่างเช่นรัสเซีย หรือเวียดนามหรือประเทศในย่านเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยเริ่มมีเห็นเริ่มมีเริ่มมีให้เห็นมากขึ้นครับอาจจะเป็นเพราะว่าความรู้ในการประกอบจักรยานณยุคเนี่ยมันไม่ได้หายากเท่าเมื่อก่อนนะครับมันก็ ความรู้หาได้ง่ายขึ้นคนก็เริ่มเก่งขึ้นมันก็เริ่มมีโอกาสใหม่ๆเกิดขึ้นมากขึ้นนะฮะ ปีนี้จะเป็นปีนะจริงๆแล้วถ้าถ้าเกิดว่านับตามตามจำนวนปีเนี่ยคือ NAHBS เนี่ยเมื่อปี สองพันยี่สิบ ก็เลื่อนไปทีหนึ่งเพราะโควิดนะฮะปีนี้เขาก็เพิ่งตัดสินใจเลื่อนไปอีกเพราะนะเพราะว่าตัวสถานการณ์ในอเมริกานะครับเชื้อสายพันธุ์เดลต้ายังระบาดอยู่ครับก็ตัดสินใจว่าเลื่อนปี งานปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยไป สองพันยี่สิบสอง ดีกว่านะครับก็ น่าเสียดายนะครับอย่ามีน่าน่าจะเป็นหนึ่งในงานที่หลายๆคนเนี่ยอยากไปนะครับก็เจอกันใหม่ปีหน้านะฮะ งาน NAHBS เนี่ยจริงๆแล้วสิ่งที่ งานเนี้ยสร้างให้กับวงการจักรยานเนี่ยจริงแล้วมันคือ มันเป็นคำสั้นๆเลยครับมันคือการให้โอกาส เพราะว่า ลองนึกภาพตามว่าถ้าเกิดว่าวันนี้เราสมมติว่าคุณผู้ฟังฟังฟังพอดแคสต์ของผมแล้ว สนใจอยากจะเป็น frame builder เนี่ย มันไม่ใช่ง่ายเรื่องง่ายเท่าไหร่นะฮะแล้วก็กว่าจะได้สักเฟรมหนึ่งเนี่ยมันก็ใช้เวลาแล้วพอได้เฟรมหนึ่งเสร็จแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่า เราอยากจะให้สมมติว่าเราอยากจะสร้างเฟรมเพื่อให้มีลูกค้าทำเป็นงาน commercial มันก็ต้องการ ทำให้แบรนด์เนี้ยมันเกิดการมองเห็นนะครับซึ่ง ไอการจะทำสิ่งนี้ในยุคออนไลน์มันไม่ใช่เรื่องง่ายเท่าไหร่นะครับงาน NAHBS เนี่ยเป็นงานแรกๆที่เปิดโอกาสเปิดเปิดพื้นที่ให้กับผู้คนเหล่านี้นะครับให้กับ frame builder ได้ออกมาโชว์กันอย่างเต็มที่นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่ไปตามงานจักรยานใหญ่ๆเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะ มันก็ไม่ใช่แปลว่าเขาจะ ไม่เห็นความสำคัญกับกับจักรยานสายนี้หรอกครับแต่เพียงแต่ว่าด้วยความที่พอมันเป็นงานใหญ่ปุ๊บเนี่ยมันทำให้เขา มีปัจจัยและเงื่อนไขมากมายเต็มไปหมดนะครับบางทีเราก็ไม่สามารถทำตามที่ใจอยากทำได้ทุกเรื่องนะฮะแต่งาน NAHBS เนี่ย สิ่งมหัศจรรย์ของมันก็คือว่าตัวเป้าหมายในการทำส่งเสริมชุมชนนักต่อเฟรมท้องถิ่นเนี่ย มันเป้าหมายเนี่ยมันยังเหมือนเดิมเลยฮะแล้วก็ตัวงานเนี่ยโอเคมันใหญ่ขึ้นแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้เสียจุดยืนหรือว่ายังไม่ได้เสียบางสิ่งบางอย่างไปนะครับซึ่งเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะเวลาที่คุณทำงานงานชิ้นหนึ่งออกไปอ่ะ let's say ตีซะว่าเป็นเทศกาลจักรยานแล้วกันฮะ ถ้าทำไปถึงจุดหนึ่งแล้วมันดังมันก็จะเริ่มมีสปอนเซอร์เข้ามามากขึ้นเริ่มมีเม็ดเงินเริ่มมีกลุ่มทุนเข้ามาพูดคุยมากขึ้น ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันก็เป็นสิ่งที่ มีผลต่อการตัดสินใจของเราเหมือนกันบางที เราก็อาจจะตัดสินใจไปอีกแบบนึงก็ได้เราอาจจะอยากให้ทำให้งานมันเป็นอีกแบบนึงก็ได้แต่ว่า NAHBS เนี่ย สร้างสมดุลตรงนี้ได้ดีระหว่างความเป็นธุรกิจกับตัว passion ตั้งแต่เริ่มแรกที่อยากจะ ส่งเสริมนักต่อเฟรมท้องถิ่นนะครับในในตามที่ต่างๆและตัวงานเนี่ยมันก็เริ่มมีความเป็น international มากขึ้นเรื่อยๆนะครับมีนักต่อเฟรมที่เป็นชาวต่างชาตินอกอเมริกาเนี่ยมาออกบูธที่งาน NAHBS มากขึ้นเรื่อยๆนะครับซึ่งก็คิดว่ามันน่าจะเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็เป็นสิ่งที่เป็นความหวังสำหรับสังคมนะวันนี้เช่นเดียวกันนะครับ การได้เห็น นักต่อเฟรมรุ่นใหม่ๆในงาน NAHBS เนี่ยจริงๆแล้วมันทำให้ผู้คนได้เห็นความหวังที่มีต่อวงการจักรยานเหมือนกันนะครับเพราะว่าบางทีถ้าเกิดเรารู้สึกว่าจักรยานสมัยนี้มันน่าเบื่อเนาะ ทุกที่ทุกแบรนด์ก็ทำดิสเบรกกันหมดมีเทคโนโลยีคล้ายกันไปหมดนะฮะ บางทีมันก็ พูดง่ายๆฟังดูน่าเบื่อเหมือนกันนะครับ แต่ไองาน NAHBS เนี่ยมันทำให้เราได้เห็นผู้เล่นหน้าใหม่ๆคนที่ยังมีความหวังมี passion เต็มเปี่ยมและมีใจที่อยากจะมาออกบูธอยากจะมาเล่าให้ฟังว่าจักรยานของเขามันพิเศษยังไงมันแตกต่างอย่างไรนะครับ ไอ้พลังเหล่านี้มันน่าสนใจและมันมันเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆกับหลายๆอุตสาหกรรมนะครับ พวกเขาจริงๆแล้วก็เป็นเหมือนผู้กล้านะเพราะว่าการที่จะกล้าทำอะไรใหม่ๆเนี่ยบางทีมันก็ไม่ง่ายเท่าไหร่นะครับผมยกตัวอย่างง่ายๆอย่างเอาให้เห็นภาพมากขึ้น ดูวงการดนตรีก็ได้ครับ บางทีเราก็มันอาจจะน่าฟังดูน่าประหลาดใจนะว่าทำไมมันถึงมีวงดนตรีที่เรียกว่าวงแมส ทำไมถึงมีวงดนตรีแบบอินดี้นะครับผมคิดว่า ทั้งสองส่วนเนี่ยมันเป็นส่วนที่ต้องพึ่งพิงพึ่งอาศัยซึ่งกันและกันนะครับวงแมสก็มีหน้าที่แบบนึงแต่วงอินดี้เนี่ยผมว่าหน้าที่ของมันอย่างหนึ่งก็คือการ นวัตกรรมสร้างนวัตกรรมใหม่ๆให้กับเสียงเพลงนะครับ หลายๆครั้ง วงดนตรีอินดี้เนี่ยพยายามที่จะสร้างเสียงใหม่ๆขึ้นมาหรือทำสิ่งใหม่ขึ้นมา กับเพลงของเขาเองแรกๆอาจจะไม่ดังมากนะแต่ว่าพอทำไปทำมามันกลายเป็นสิ่งที่น่าสนใจและพอมันน่าสนใจมากๆถึงจุดหนึ่งเนี่ยวงแมสเนี่ยก็จะนำสิ่งนี้ ไปปรับใช้ในรูปแบบของเขาเอาสิ่งนี้ออกมาทำเพลงรูปรูปแบบในรูปแบบของตัวเอง มันก็เป็นการทำให้นวัตกรรมที่ถูกสร้างโดยคนตัวเล็กๆเนี่ย ที่สร้างด้วยความกล้าเนี่ยถูกขยายตัวออกมาหรือต่อยอดออกมาทำให้มันกว้างขึ้นวงการมันก็จะพัฒนาไปข้างหน้ามากขึ้นนะครับเช่นเดียวกันกับวงการจักรยานบางทีเราอาจจะรู้สึกว่าจักรยานมันต่อได้แค่ รูปทรงสามเหลี่ยมใช่ไหมแต่มันอาจจะมีคนที่กล้าอยากจะ ต่อเฟรมในลักษณะที่ไม่ใช่แบบนี้นะครับ คนตัวเล็กๆเหล่านี้คือผู้กล้าที่ในการทำสิ่งใหม่ทุกวงการทุกวงการล้วนต้องการผู้กล้าเพราะฉะนั้นการให้พื้นที่และให้โอกาสกับคนกลุ่มนี้จึงสำคัญมากถ้าเกิดว่าเราอยากจะเห็น วงการของเราเนี่ยเติบโตไปข้างหน้ามากขึ้นนะครับและนี่คือสิ่งที่ งาน NAHBS หรือ North America Handmade Bicycle Show ทำมาตลอดหลายสิบปีมานี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านฟัง New Bike Day ที่ติดตามนะครับแล้วพบกันใหม่ในอาทิตย์หน้าครับ สวัสดีครับ
New Bike Day Podcast เรื่องดีๆจากโลกจักรยาน โดยเอี่ยวศิวภาคเจียนวนาลี